คุณทร เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง พี่ทรนี่เขามีช่อง คุณทร บุรีรัมย์ดีเซลคุณทร พี่ทรค่ะค่ะ อยู่ไหนจะไปเอาอยู่กรุงเทพมาเอาเลย อยู่กรุงเทพ อยู่กรุงเทพมหานคร มาเอาทำเลย ให้เลี้ยงให้ นี่ไงพี่ มันจะมีวันพุธ วันพุธเนาะ วันพุธปลา ตลาดปลาที่จตุจักรเยอะมาก มาเลยมาเลยพี่มาซื้อเอาเลย เพราะว่ามันจะมีตลาดปลาที่จตุจักรวันพุธ ครับ มีให้เลือกเยอะแยะ แล้วก็คือเลือกถูกแพงนี่เราก็ไปซื้อตลาดจตุจักรนี่ก็ตัวละ500นะเนี่ย ตัวละ500นะ พี่เพื่อนๆ ซื้อกี่ตัว8ตัว ผมอยู่บุรีรัมย์ ครับผมให้600 <laughs> ไม่ที่จริงมันแพงกว่านั้น แต่ว่าพอดีเราซื้อเยอะ บางตัวนี่คือ800นะอันนี้คือเขาตัวละ800ตุ๊กติ๊กนี่ตัวละ800แต่เราพอดีเราซื้อเยอะไง เราซื้อเยอะ ขอด้วยส่งไปรษณีย์มาให้ได้ไหมแบบ ทอดเลยว้าวต้องไปอ่ะบอกพี่แอ้เลิฟ46ที่จริง อันนี้ตัวละ800ตัวละ800แต่ว่าพอดีแบบ เราซื้อเยอะไงเขาก็เลยลด เขาขายตัวละ800ตัวนี้ก็800ตัวนี้ก็800ซื้อแบบรวมๆไง รวมๆแล้วก็เลยเฉลี่ยตัวละ500เขาลดแล้วไงกำลังเต้นหน้าห้ารถแห่เหรอว่าแล้วพี่แอ้ทำไมไม่ขึ้นพี่แอ้เขาไป ว่าแล้ว พี่แอ้ทำไมไม่ขึ้นไรฮึพี่แอ้เขา ฉลองปีใหม่แน่เลยไอ้เราก็ว่าอยู่ <laughs> ไลฟ์เลยพี่แอ้ แต่ว่าถ้าเกิดไลฟ์เลยเต้นหน้าห้างก็ไลฟ์เลยตั้งไลฟ์เลยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าติดลิขสิทธิ์บอกหนูเดี๋ยวหนูบอกให้ว่าต้องทำยังไงกำลังม่วนพี่ตั้งไลฟ์เลยถ้าเกิดติดลิขสิทธิ์ก็ไม่ต้องไปลบเด้อเดี๋ยวเราจะบอกว่าพี่ต้องทำยังไง ตั้งไลฟ์เลย เผื่อมีดวงตาเยอะตั้งไลฟ์เลยเอา ตั้งไลฟ์แล้วก็เต้น ม่วนๆไปเลย แล้วพี่ก็บอกรัฐว่าเดี๋ยวรัฐจะบอกว่ากำลังม่วนพี่ก็ อะไรเงี้ยพี่ตั้งไว้ไปเลย ตอนเย็น ก่อนเรียนถึงจะขึ้นบอกว่าพี่รัฐอยาก ตั้งหน้าปกเป็นจ้ะอ๋อ ตั้งหน้าปกเป็นเหรอ มีหลังบ้านไหม มีหลังบ้าน ทักว่าเข้าไปในเฟซเราจะส่งไปให้ดู เราจะส่งไปให้ดู มีเดี๋ยวจะให้ดูเฟซตรงนั้นแล้วนะตอนนี้ ตั้งตู้ลำโพงอยู่อ๋อ เพราะว่า ทำคลิปหน้าปกเหมือนน้องรัฐใช่ไหม ถ้าเกิดว่าพี่ทักเข้ามาหาน้องรัฐก็ได้ เดี๋ยวน้องรัฐจะพิมพ์ให้ดูนะ แล้วเดี๋ยว น้องจะบอกว่าพี่ต้องทำยังไง ต้องไปโหลดอะไรมาเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บ เต้นได้สองเพลงแดดร้อนโอ้ โอเคพี่สาวนะเดี๋ยวหนูเอาชื่อเฟซหนูให้ดูนะ ชยา ทักมาเด้อพี่แอ้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวติดปัญหาอะไรจะได้บอก พี่แอ้ก็ทักมาเด้อ อันนี้พี่แอ้เขา เราจะเป็นพี่เลี้ยงให้พี่แอ้เขา ชายศ พี่เจ้านาพี่สาวนาง เดี๋ยวพี่ก็แอดมาเดี๋ยวอยากได้ตั้งหน้าปกเป็นโอเคพี่เข้ามาในเฟซหนูเดี๋ยวหนูจะบอกแล้วว่าต้องเอาแบบไหนต้องไปโหลดตรงไหนทุกคนถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรเรื่องคลิปเรื่องอะไรทุกอย่างอ่ะ อย่าพากันลบนะมาถามรัฐก่อนแล้วค่อยลบ ทั้งพี่สาวนาง